ธนินเขานำกลับมาให้หาทานได้ง่ายนะคะ วันนี้ใครที่สนใจหยกมณีมี สอง สี่ หก แปด แปด กล่องนะคะ แล้วก็ ขนมเปียกปูนกะทิสดยังมีอยู่เหมือนกัน แปด กล่องนะคะราวๆประมาณนี้ แต่ว่าร้านหยกสดต้องรีบนิดนึงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าในประมาณ สี่โมงเนี่ยก็หมดแล้วนะคะ กับขนมไทยที่ใช้ใบเตยแท้ๆในการนำมาทำตัวขนมไทยค่ะ เป็นใบเตยแบบว่าสีเขียวมรกตเลยทีเดียว แล้วก็มีอีกหนึ่งขนมที่อร่อยด้วยนะคะ กับขนมที่มีชื่อว่าขนมบุหลันมรกตค่ะ ที่เป็นตระกูลเดียวกับบุหลันดันเมฆแต่ว่าดันเมฆเขาจะเป็นสีฟ้าเนาะนะคะ จากอัญชัน แต่ว่าอันนี้จะเป็นสีเขียวใบเตยก็เลยชื่อว่าบุหลันมรกตนั่นเองค่ะ ต่อมากับร้าน My Strawberry นะคะ ร้าน My Strawberry ค่ะ เป็นร้านที่จะใช้สตรอเบอรี่นอกนำเข้า เป็นสตรอเบอรี่สดนะคะ แล้วก็รวมไปถึงจะมีองุ่นไซมัสคัสค่ะนำมาเคลือบนะคะ ตัวน้ำตาลค่ะ จนกลายเป็นถังหูลู่หรือว่าสตรอเบอรี่ candy แล้วก็จะมีเป็นสตรอเบอรี่ฟองดูด้วยน้องๆเด็กๆ น่าจะชอบนะคะ ลองมาเลือกรับกันได้ค่ะ มีเมนูมะพร้าวนะคะ ก็คือจะมีการนำอะโวคาโดมา whisk กันกับตัว coconut ค่ะ อร่อยอย่างลงตัวนะคะ ปั่นเป็นสมูทตี้ให้เราได้ทานกันค่ะ ต่อมากันที่ร้าน